โอ้ยครูเป็นสีขาเป่าก็ไม่ได้สีก็ไม่ได้ดีดก็ไม่ได้
ใจเย็นๆนะการ์ด
แล้วเหลืออะไรล่ะคะเนี่ย
มันเหลือแน่นอนตำแหน่งสำคัญของเธอและเธอทำได้ดีด้วยครูเชื่อว่าคนอย่างเธอจะต้องเหมาะสมและคู่ควรกับตำแหน่งนี้ขาดไม่ได้ด้วย
ครูขาแสดงว่าหนูจะได้เป็นส่วนหนึ่งของวงนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ด้วย
แล้ว ตำแหน่งนั้นคืออะไรคะ
เอา หาอยู่ตั้งนานเพ็ญศรีอยู่ห้องนี้พอดีเลย
ค่ะค่ะอยู่ห้องซ้อมนี่นะคะมีอะไรเปล่าคะเนี่ย
ก็คือผมจะมาคุยกับคุณว่าพร้อมป่ะเนี่ยเราพร้อมป่ะเนี่ย
หมายถึงวงดนตรีเรา
เออ
พร้อมอยู่แล้วผอไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
ก็กลัวกังวลที่เราเนี่ยเป็นตัวแทนของจังหวัดเลยนะ
ไอเรื่องตัวแทนเนี่ยเพ็ญศรีเข้าใจค่ะว่ามันยิ่งใหญ่มากแต่การซ้อมของเด็กๆอ่ะผอไว้ใจได้เลยเพ็ญศรีซ้อมทุกวันนะคะเนี่ย โอเคเลย
ผมวางใจได้ให้คุณดูแล
วางใจเลยค่ะ พอเราซ้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราแข่งจังหวัดได้เราก็ไปแข่งรายการชิงช้าสวรรค์
เดี๋ยวผมซื้อเครื่องดนตรีใหม่เลย
นี่อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
มาลูกมา
มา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 
ครับ
นั่ง
ซ้อมมาเลยใช่ไหมเออเนี่ยกำลังคุยกับครูอยู่เลย
นั่งเลยลูกนั่งเลย
สวัสดีลูกสวัสดี
นั่งนั่งนั่ง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
แต่ลูกนั่งเลยนิกกี้กองเลยนิกกี้กองเลยดีนั่ง
ใครประจำตรงไหนอะ
อะไรลูก
การบอกว่าอยากมาเล่นดนตรีกับวงเราค่ะ
โอ้ดีเลยครูกำลังหาคนตอนนี้หลายอย่างหลายสิ่งต้องการคนเล่น
จริงเหรอคะครู
เธอทำได้นะ
อุ้ยคือดีดสีตีเป่าเขย่าดูดได้หมดเลย
ได้ได้เต็มที่เลยเธอเธอมาถูกทางแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวนั่งก่อนกันมานั่งนี่มามานั่งนี่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเธอ
ได้เลยได้เลย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
อ้าวกัดหยิบขลุ่ย
สิ่งเนี้ย คือขลุ่ยอ่ะ หนูชอบมากๆเลยค่ะ
ส่งให้ครูเพ็ญศรี
ส่งขลุ่ยมาให้ครูเพ็ญศรี พอเธอส่งมาปุ๊บเนี่ยเจ้าของขลุ่ยเขามีเอานะก้าว
ครับคุณครู
เออผอขา
ว่าอะไร
ทำไมผอไม่ให้มันหยิบตั้งแต่ทีแรกล่ะคะ
เดี๋ยวเขาก็เมื่อยมือเขาต้องมาขยับขยับขยับเขาต้องแข่งระดับชาตินะเข้าใจไหมเนี่ย
มีตำแหน่งอีกเยอะสำหรับเธอหยิบไวโอลินมา อ่า หยิบหยิบมาหยิบ
มึงไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้มั้ง
หยิบมาหยิบมาดี ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
สีไงคะ
จะสีได้ยังไง ของนิกกี้เขา
กัด ส่งมาให้ฉันอย่าเล่นของฉันจ้ะ
เอาไปเลย ไม่สีก็ได้
ดีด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 
เออเดี๋ยวค่ะสาว เห็นชื่อไหม
หมอยอะไรเนี่ย
ไม่ไม่
เอ๊ะ
ไม่
นี่ไงของไม้
อืม
เออ
คือฉันก็เข้าใจนะแต่ว่าเป็นเด็กใหม่ก็ต้องพยายามหน่อยนะคะ แกหาอย่างอื่นเล่นไปนะ
ของน้องไมค์เขา
โอ้ยครูเป็นสีขาเป่าก็ไม่ได้สีก็ไม่ได้ดีดก็ไม่ได้
ใจเย็นๆนะการ์ด
แล้วเหลืออะไรล่ะคะเนี่ย
มันเหลือแน่นอนตำแหน่งสำคัญของเธอและเธอทำได้ดีด้วยครูเชื่อว่าคนอย่างเธอจะต้องเหมาะสมและคู่ควรกับตำแหน่งนี้ขาดไม่ได้ด้วย
ครูขาแสดงว่าหนูจะได้เป็นส่วนหนึ่งของวงนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ด้วย
แล้ว ตำแหน่งนั้นคืออะไรคะ
ปรบมือ เลิศ
ครูขา
ฮะ
จริงๆหนูไม่เล่นก็ได้นะคะ
ทำไมอ่ะ
ตำแหน่งอะไรคะเนี่ย ไหนครูเป็นสีบอกว่าหนูจะมีส่วนร่วม ในวงนี้ไงคะ
ส่วนร่วมสำคัญมากๆเพราะเธอคือ ขาตั้ง
จะบ้าหรือไงครูเป็นสี
ทำไมอะลูก
อาย
อะไร
มึงก็ไม่ค้านเขาเลยนะ
ก็ก็มันสำคัญอะแกแกอย่าออกนะเว้ย ไม่มีแกฉันเล่นไม่ได้นะเว้ย
มันสำคัญยังไงครับครูเป็นสี
ถ้าเกิดว่าไม่มีขาตั้งมันต้องยืนเล่นยังไง
มันจะเดินไม่ได้คือเวลาเล่นมันต้องมี pattern นะ
แป๊บนึงนะ เล่นคีย์บอร์ดมึงวิ่งไปด้วยเหรอ
เราจะชนะตรงนี้ถ้าโรงเรียนอื่นคือยืนแต่ของเราเนี่ยเดินไปอ่ะอ่ะลูก
ลองสิลองสิ
ลองลอง ลอง
นายจะทำให้มันไม่เหมือนใครนะเพื่อน
อ่ะ
ไปขวานะไปนะหนึ่งสองสาม
วันไปละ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  อะไรของเธอนี่กัด
มึงบ้าปะเนี่ย
ใครมึง
นี่พวกเธอเนี่ยบ้าหรือเปล่า
จะบ้าเลยเนี่ย
เนี่ยทำให้โรงเรียนเราเป็นที่หนึ่งของจังหวัด
นี่คือทุกสายตาในการประกวดแม้กระทั่งกรรมการโฟกัสตรงนี้
ครูขาที่หนูบอกว่าตำแหน่งสำคัญนี่คือ
ขาตั้งไง
ทำไมครูไม่ซื้อล่ะคะ
ถามใคร
ถามครูแหละค่ะ
ถามนี่สิ งบออกหรือยังปีนี้เนี่ย
ทำไมครูไม่ซื้อล่ะคะหรือไม่ครูลองมาทำไหมคะตำแหน่งบ้าบออะไรขาตั้ง
นี่เธอไม่รับใช่ไหมเธอไม่รับตำแหน่งนี้
ไม่รับค่ะ
พอออกคะทำค่ะ
แน่จริงผอทำให้ดูสิคะ
ไปครับพอเดี๋ยวผมช่วยขึ้นบ่าอ่ะมา
พูดแล้วน้ำตาจะไหล
แต่วันแข่งขันดิฉันจะใส่หน้ากากไม่ให้ใครเห็นเลยค่ะผอไป
ไปนะคะผอ
วันไปละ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 
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า